เอ้ เอ้เอ้ ฮะ ปัง I have I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have C P U C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มาแปดปีกูไม่ทำตามใครแค่ไหนยังไม่สุดพอเดี๋ยวผมส่งต่อชุดน้ำตามไปรับสายลูกค้าอย่างเร็วหรือว่าจะตอบออนไลน์ตอนนี้พวกกู on air บุกทุกพื้นที่ไม่ว่าตอนใดตอนเหนือตอนล่างมึงต้องลองสัมผัสแล้วต้องเตรียมจับจองซื้อร้านนี้เหมือนมึงได้จับทองมีเงินหลักพันมึงก็ได้จับคอมึงมาแลบจากปากกูต้องสละผ่านบ้องหลังวางสายมึงเตรียมเลยผ่านกล้อง I have ครบรถเรื่องคอมพบพี่ เดินสายทั่วไทยพวกกูไปทุกที่ ซี พี ยู เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U
สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เจอกันเต็มๆได้ตามปกติครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยผมเปา iHAVECPU สวัสดีครับนะครับ วันนี้วันพุธใช่ไหมใช่ ใช่ วันนี้วันพุธเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนบ่ายผมอาจจะไลฟ์เครื่องละ สามแสน กว่าบาทที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen Threadripper หกสิบสี่ core หนึ่งร้อยยี่สิบแปด thread แล้วก็ แรม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกการ์ดจอ สามศูนย์เก้าศูนย์ ในงบที่อยู่แถวๆ สามแสน กว่าบาท เราจะอาจจะไปดูความแรงของมันว่า เอ เอ็ม ดี Ryzen Threadripper นั้นมันจะแรงขนาดไหนก็ตามนะครับ สอบถามปัญหาเพิ่มเติมไม่เข้าใจตรงไหน อยากจะปรับอะไรติดขัดปัญหาสงสัยตรงไหนนะครับ แฟนเพจ Facebook ที่ผมไลฟ์อยู่นี้เลย iHAVECPU ไอ ดี Line at iHAVECPU นะครับ ก็คือเป็น ไอ ดี at iHAVECPU นั่นแหละนะครับ Lazada Shopee ได้หมดนะครับ ผ่อนชำระ เก็บเงินปลายทาง โอนเต็มรับเอง <coughs> ทุกอย่างได้หมดนะครับ ปรึกษาได้เลย เงินผ่อนโดยไม่ใช้บัตรเครดิต Dish Shop หรือว่าเงิน Thunder ได้หมดนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้เครื่องจัดส่งวันนี้เรียบร้อย สี่สิบ เครื่อง เครื่องพร้อมจอตรงนี้นะครับ เครื่องพร้อมจอตรงนี้จะมีกล่องของ iHAVECPU อยู่นะครับ แถมเสื้อเมาส์คีย์บอร์ด แถม แผ่นเหล็กแถม อะไรอีกอะ Wi-Fi สี่ อย่างละนะครับ เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีของแถมมาเพิ่มนั่นเองนะครับ ดังนั้นเครื่องพร้อมจอจะอยู่ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บกล่องน้ำตาลคือเครื่องพร้อมจอ กล่องอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ด้านในทั้งหมดอย่างนี้นะครับ กล่องตรงนี้เห็นไหมฮะ กล่องการ์ดจอกล่อง power กล่องแรมกล่องอะไรอย่างนี้ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ wrap อย่างดีนะครับ ส่งโดย ดี เอช แอล ดังนั้น iHAVECPU ให้ความสำคัญกับการบริการหลังการขายและการแพ็คของให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดู สี่ เครื่องกันว่าวันนี้ iHAVECPU มีอะไรบ้างนะครับ ที่จริงแล้ววันนี้ค่อนข้างที่จะครบทุกรสชาติเลย เพราะว่ามีชุดน้ำระบบเปิด ชุดน้ำระบบปิด รวมถึงพัดลมระบายความร้อนนั่นเอง เปิดด้วยเครื่องแรกครับ เจ็ดสิบ เค ประมาณ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่น ได้ชุดน้ำตัว อี เค นะครับ จาก อี เค ดับเบิลยู บี อี เค Water Block นั่นเอง ซึ่งเป็นชุดน้ำที่อยู่ในระดับ tier one หรือว่าระดับต้นๆของโลกเลยก็ได้นะครับ นี่คือชุดน้ำจาก อี เค Case เอ็น แซด เอ็กซ์ ที ตัว เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ ขาวตัดดำนะครับ ขาวตัดดำดังนั้นเครื่องนี้จะเป็นในโทนขาวตัดดำโดยมีน้ำตัดมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ ลูกค้าเลือกนะครับ หม้อน้ำจะเป็นหม้อน้ำสามตอน สามร้อยหกสิบ มม จาก อี เค เอ่อ จาก Corsair เอ็กซ์ อาร์ ห้า สามหกศูนย์ พัดลมของหม้อน้ำจะเป็น อี เค Vada S ดี อาร์ จี บี ตรงนี้นะครับ แล้วก็บล็อกจะเป็น อี เค Quantum Velocity ตัวนี้ ถังพักน้ำกับปั๊มน้ำจะเป็น อี เค Quantum Kinetic เป็นตัว combo ซึ่งมันเป็นชุดติดกันระหว่างปั๊มน้ำกับถังพักน้ำตรงนี้นะครับ พัดลมหม้อน้ำสามตัวอยู่ข้างบนโลโก้ อี เค หมับหมับหมับหม้อน้ำอยู่ด้านบนตรงนี้ปุ๊บถังพักน้ำตรงนี้ ปั๊มน้ำตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำปั๊มขึ้นไปผ่านท่อฟิตตรง fitting อะไร อี เค ทั้งหมดนะครับ ผ่านท่อตรงนี้ปุ๊บเข้าหม้อน้ำเสร็จระบายความร้อนน้ำเย็นจัดๆเข้า ซี พี ยู ระบายความร้อนเสร็จน้ำร้อนออกจาก ซี พี ยู ไหลเข้าถังพักน้ำก่อนที่จะระบายความร้อนก็คือเข้าหม้อน้ำให้น้ำเย็นลงก่อน แล้วก็เข้า ซี พี ยู นี่คือชุดน้ำระบบเปิดจะสังเกตดูว่าพัดลม อี เค หม้อน้ำ Corsair fitting อี เค ตรงนี้บล็อก อี เค ตรงนี้ อี เค นะครับ มีโลโก้ อี เค อยู่ คราวนี้สเปคเนี่ย ถ้า เจ็ดสิบ เค แล้วชุดน้ำ อี เค เนี่ย ชุดน้ำประมาณ สองหมื่น ได้นะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ดังนั้นสเปคเนี่ยมันจะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ จะเป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ ครับ หก core สิบสอง thread สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์ Turbo นี่เอง นั่นคือ หก core สิบสอง thread ที่แรงที่สุดของ เอ เอ็ม ดี Mainboard นะครับ เห็นสีเงินเงินอย่างนี้ บางคนอาจจะบอกว่า เอ้ย เป็น ASRock บี สี่ห้าศูนย์ Steel Legend หรือเปล่า ไม่ใช่นะ ตัวนี้เป็น ASRock เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ Steel Legend คือถ้าในซีรีส์ Steel Legend เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ จะเป็นตัวที่โหดที่สุด คือชิปเซ็ตที่ดีที่สุดนั่นเอง พี ซี ไอ Gen โฟร์ Crossfire อะไรอย่างนี้มาครบทั้งหมด สีเงินอยู่แล้วตามสไตล์ โลโก้ตรงนี้แสดงออกถึง Steel Legend ดังนั้นภาคจ่ายไฟไม่ต้องห่วงนะครับ มีให้ครบ แรมจาก G-Skill G-Skill Trident Z อาร์ จี บี เป็นแบบแพ็คคู่ Dual Channel ความจุรวมทั้งหมด สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ตรงนี้มับมับการ์ดจอจะเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ Power Supply Thermaltake Tier ทู S Series เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Blue ครับ เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สองพันสี่ร้อย เมก ดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าเขาตัดชุดน้ำออกคือใช้ sink เดิมเนี่ย เขาอาจจะเพิ่มการ์ดจอได้ถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อันนี้คือสมมุติคร่าวๆ ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าว่าตัวเองนั้นอยากได้จะ system ไหน คือถ้าเขาเพิ่ม performance ของการ์ดจอเขาเขาต้องตัดชุดน้ำออกไป แต่ถ้าสมมติเขาเพิ่มชุดน้ำเขาก็จะได้ชุดน้ำที่เขาต้องการ แต่ต้อง drop สเปคลงไปในงบที่มันต่ำลงนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วแต่คนเลือกผมเอง จัดตามที่ลูกค้าต้องการนะครับบางคนบอกเฮ้ยพี่เป็นผมผมไม่เอาชุดน้ำหรอกผมเอาการ์ดจอก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางคนอย่างที่บอกครับต่างคนต่างชอบ อันนี้คือเครื่องของลูกค้า ผมจัดตามที่ลูกค้าสั่งดังนั้น นี่คือเครื่องของลูกค้าตามสั่งนั่นเองนะครับ เจ็ดสิบ เค ประมาณนี้เนาะท่านี้คือชุดน้ำระบบเปิด ถ้ากลับมาชุดน้ำระบบปิด ชุดน้ำระบบปิดเมื่อกี้เป็นขาวตัดดำแต่ว่าอันนี้จะเป็นดำล้วนนะครับ เคสยอดนิยมคือตัว Corsair สี่พัน ดี นะครับ กลับมาแล้วกับ Corsair สี่พัน ดี ตัวนี้เป็นตัวหน้าทึบนะครับ หน้าทึบตรงนี้จะต่างจะจะต่างกันจากตัว Airflow ตรงแค่ ฝาปิดตรงนี้เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะทึบ ถ้าตัว Airflow มันจะฉลุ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  แต่ว่านี้ตัวตัวทึบข้างในจะมีแผ่นกรองฝุ่นปกติอยู่แล้ว ตรงนี้ก็จะให้มาด้วยนะครับ พัดลม สาม ตัวมาจากชุดน้ำครับ จาก Cooler Master ตัว Master Liquid เอ็ม แอล สามหกศูนย์ แอล วี ทู เอ อาร์ จี บี ตัวนี้นะครับ หม้อน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม ปึ๊บปึ๊บพัดลม สาม ตัวบล็อกใส่เข้าไปสีดำทะมึนนี่คือเครื่องนี้แทบจะเป็นดำทั้งหมดเลยครับ ซี พี ยู กลับมา Intel กันบ้าง Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก สังเกตดีๆ ไม่ใช่ เค เอฟ เป็น K ล้วนๆ ไม่มี F ไม่มี F คือมันจะมี on board อย่าง Intel ยู เอช ดี Graphics เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ iGPU นั่นเอง Quick Sync Encode Video นะครับ ใช้งาน on board ได้ทั้งหมด Mainboard แซด ห้าเก้าศูนย์ Gaming Plus นะครับ จาก เอ็ม เอส ไอ จะเป็นมังกรตรงนี้ แซด ห้าเก้าศูนย์ Gaming Plus จะเป็นมังกร ถ้าเป็น Gaming Edge Wi-Fi ตัวนี้จะเป็น อาร์ จี บี นะครับ RAM จาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี ตัว อาร์ เอส นั่นเอง RAM สิบหก กิก บัสสูง สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็นชุด Dual Channel นะครับ การ์ดจอจาก Inno ทรี ดี GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ RAM สิบสอง กิก ตัว Twin เอ็กซ์ ทู สอง พัดลม ต่อไฟเลี้ยงแค่ แปด pin พี ซี บี แค่นี้ แต่ระบบระบายความร้อนยาวถึงตรงนี้เพื่อช่วยให้การ์ดมันเย็นนั่นเองนะครับ Power Supply เป็นตัว Corsair อาร์ เอ็ม Series อาร์ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Go ตรงนี้ Storage เป็น ดับเบิลยู ดี Black ครับ เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ครับ ตัวนี้เป็น สองร้อยห้าสิบ กิก Read Speed สองพัน สามพันสองร้อย เมกครับ เจ็ดห้าศูนย์ เอส อี ตรงนี้ นี่คือ Storage แค่นี้ประมาณนี้ นั้นเครื่องนี้จะเน้นไปทางดำทั้งหมดนะครับ ถ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ สี่หมื่น กว่าบาท สี่หมื่น กว่าบาทเนี่ยจะเขาเรียกว่าอะไรฮะ จะเป็นสเปคที่ผมไลฟ์สดไปแต่ว่าเขาต้องการเปลี่ยนเคสเพิ่มชุดน้ำอะไรอย่างงี้ก็สามารถเปลี่ยนเคสเพิ่มชุดน้ำได้ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สิบเอ็ดสี่ร้อย ครับ Gen สิบเอ็ด หก Core สิบสอง สี่จุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard ASUS Prime บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม เค นะครับ อัปเกรดไป แซด ห้าเก้าศูนย์ ได้ อัปเกรดไปบอร์ดตัวใหญ่ได้ แรม สอง สล็อตครับ สูงสุด หกสิบสี่ กิก แต่ว่าอันนี้ใส่ไป สิบหก กิก Dual Channel จาก Kingston ตัว Fury ตรงนี้ การ์ดจอเป็น Zotac Gaming GeForce rtx สองศูนย์หกศูนย์ ก็คือไปเล่นทุกเกมที่ Full เอช ดี ครับ เล่นได้นะครับ Storage ดับเบิลยู ดี Blue เอส เอ็น ห้าห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก Read Speed สองพันสี่ร้อย เมก Power Supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ จาก Aerocool เอ อี หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Hard Disk Drive สอง เท เคส ที่เป็นทรงอวกาศนี่คือเคส Tsunami Protector Beast สีดำนั่นเองนะครับ ตามนี้ปิดท้ายกันด้วยเครื่องที่ราคาเบาๆ สองหมื่น นิดๆ สองหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นสองพัน นะครับ กับเคสตัว i t i t o n u s ตัว Hybrid ที่แถมพัดลมมาถึง หก ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้แล้ว ซี พี ยู ที่แรงเท่ากับ Intel Core ไอ เจ็ด เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ อย่าง Intel Core ไอ สาม สิบ หนึ่งร้อย เอฟ นะครับ สี่ Core แปด Thread สี่จุดสาม กิกะเฮิรตซ์ Turbo Mainboard เป็น เอ็ม เอส ไอ เอช สี่หนึ่งศูนย์ เอ็ม Pro วี เอช RAM แปด กิก อัปเกรดเพิ่มเติมได้ การ์ดจอเป็น Zotac GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti ตัวนี้ RAM สี่ กิก ไม่ต่อไฟเลี้ยงเพิ่มเติม มันดึงไฟจากเมนบอร์ดแค่เพียง เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ Power Supply เป็น Antec Atom วี ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเอง สี่ เครื่องนี้นะครับ sink เดิม Stock Cooler ระบายความร้อนตามปกตินะครับ sink เดิม sink แถมนั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดน้ำปิด ชุดน้ำปิด แล้วก็ชุดน้ำเปิดจาก อี เค ดังนั้นเนี่ยเครื่องของลูกค้านะครับสามารถที่จะปรับแต่งได้ตามงบประมาณที่ทุกคนมีเลยแล้วกันนะครับ เอาไปทำอะไรงบเท่าไหร่อยากได้อะไรพิเศษ ชอบ Intel ชอบ Nvidia ชอบ เอ เอ็ม ดี ชอบ Radeon ได้หมดตามต้องการจะระบายความร้อนด้วยอะไรนู่นนี่นั่นทุกอย่างนะครับ ผมเองไม่มีจัดคอมที่จะเซตไว้แล้วแบบเซตสเปคไว้เลยนะผมเองจัดปรับแต่งตามทั้งหมดที่ลูกค้าต้องการแล้วกัน ฝากไว้ด้วยครับผมนะครับกับ iHAVECPU วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ สวัสดีฮะ
I have I have C P U เบอร์หนึ่งต้องมาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดนอนชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อน